กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เนี่ยใน SmackDown มีเรื่องที่น่าสนใจก็คือการเผชิญหน้ากันของกุนเทอร์แล้วก็เชมัสการหาผู้เข้ารอบทัวร์นาเมนต์แท็กทีมหญิงนะครับแล้วก็การเจอกันของเซมิเซนแล้วก็ดรู แมคอินไทร์เอาล่ะเดี๋ยววันนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลยนะครับ วันนี้นะครับเปิดรายการมาด้วยคู่แรกริโคเช่เจอกับแฮปปี้คอร์บินนะครับตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคคือแต่ละคนน่ะเด่นชัดมากๆในแนวทางการปล้ำของตัวเองริโคเช่เนี่ยโชว์ความเหนือชั้นแบบเหินหาวตลอดทั้งแมตช์นะครับส่วนในด้านของแฮปปี้คอร์บินเนี่ยก็โชว์ความหนักหน่วงของแต่ละท่าได้ดีถึงแม้ท่าต่างๆมันจะน้อยไปนิดแต่ก็หนักๆเน้นๆตลอดนะครับตัวแมตช์นี้เนี่ยออกมาดีนะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าแต่ละท่าของริโคเช่เนี่ยมันดูเบาบางไปหน่อยครับทุกคนมันแตะแตะเบาๆทุกดอกอ่ะมันไม่มีดอกไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันโดนแบบจริงๆจังๆจนเรารู้สึกว่ามันน่าเชียร์นะครับตอนจบเนี่ยริโคเช่ใส่ Shooting Star Press ก่อนนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่คาเรนคอสนะครับคาเรนคอสบอกว่าคุณดรูแมคอินไทร์ช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาของคุณเพราะฉะนั้นจงซึมซับจดจำและระลึกถึงช่วงเวลานี้ไว้เพราะว่าฉันจะลงมือกับนายเมื่อไหร่ก็ได้ติ๊กต็อก ตัดภาพมาคู่สองนะครับแท็กทีมสี่เศร้าหาผู้เข้ารอบคู่ใหม่ชอตซี่ไซอารีครับเจอกับทามิน่าเดนาบุ๊กแล้วก็เจอกับนิกกี้เอสเฮชดูดอปแล้วก็เจอกับนาทาเลียซอนยาดิเวลตัวแมตช์ออกมามีความพยายามดีครับคือมีการใส่ spot เยอะมากซึ่งถือว่าทำได้ดีนะเนื่องจากคนเยอะและเวลาน้อยเนี่ยมันทำให้ทุกคนมี spot ที่ออกมาดูดีพอสมควรนะครับแต่ถึงอย่างนั้นเองเนี่ยไซอารีก็ยังคงดูมีปัญหาในการปล้ำอย่างมากอยู่ดีนะครับทั้งจังหวะที่ไม่ตรงกันทั้งการใส่ท่าในระยะแปลกๆแต่โดยรวมแล้วเนี่ยแมตช์ถือว่าดีครับมีความเร็วที่ค่อนข้างโอเคส่วนตอนจบเนี่ยคิดว่านิกกี้เนี่ยน่าจะเจ็บเพราะว่าจังหวะที่โดน suplex ออกมานอกเวทีเนี่ยเข่าพับไปด้านหลังเลยก็เลยต้องตัดจบแบบนั้นนะครับตอนจบเนี่ยนิกกี้โดน suplex ออกมานอกเวทีก่อนที่ซอนยาดีเวลจะลากขึ้นไปกดนับสามเอาชนะไป แต่ภาพมาที่เชมัสกับกุนเทอร์มาเผชิญหน้ากันนะครับเชมัสบอกว่า กุนเทอร์นายเรียกตัวเองว่าท่านนายพลแต่นายกำลังมองท่านนายพลแห่งเวทีนี้อยู่ฉันเจอกับนักมวยปล้ำชื่อดังมากมายดรูแมคอินไทร์แรนดี้ออร์ตันจอห์นซีนาโรมันเรนหรือแม้กระทั่งเดอะเกมทริปเปิลเอช และไม่มีใครในเวทีนี้หรือธุรกิจนี้จะดีไปกว่าฉัน กุนเทอร์ฉันเห็นตัวเองในตัวนายหลายปีที่พิสูจน์ตัวเองด้วยความรุนแรงและความโหดเหี้ยมนายชอบสงครามบนเวทีนี้เหมือนกับฉันแต่ถึงแม้เราจะเหมือนกันยังไงนายก็มีสิ่งที่ฉันต้องการอยู่แชมป์เส้นนั้นฉันสัญญากับนายเลยว่าในการเจอกันเนี่ยฉันจะเอาแชมป์มาจากนายที่กลายเป็นซากศพ กุนเทอร์บอกว่าเชมัสนายควรที่จะได้รับความเคารพมากกว่านี้ แต่นายกับฉันเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกัน ฉันคือแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลเพื่อที่จะปกป้องแชมป์เส้นนี้เนี่ยฉันจะสอนให้นายรู้ถึงความรุนแรง ฉันจะตบนายจนเลือดกระเด็น ฉันจะกระทืบวิญญาณของนายให้แตกสลาย เชมัสฉันจะจัดการนาย ลูวิกไคเซอร์กับบูชกัดกันไปรอบเวทีนะครับ ก่อนที่กุนเทอร์กับเชมัสเนี่ยจะมาห้ามแล้วก็แยกย้ายกันไป ตัดภาพมาที่นาทาเลียกับซอนยาดีเวลนะฮะที่ชนะเข้ารอบแท็กทีมมาได้ ทั้งสองคนเนี่ยบอกว่าพวกเราคือสุดยอดคู่หูที่ยอดเยี่ยม นาทาเลียเนี่ยคืออดีตแชมป์และส่วนซอนยาดีเวลเนี่ยคือนักมวยปล้ำที่ยอดเยี่ยม เพราะงั้นพวกเราจะเอาชนะได้ไม่ยาก อาริยากับราควิลโรดิเกส พวกเธอควรจะระวังตัวไว้ ตัดภาพมาที่เซมิเซนเดินมาหาโรมันเลนนะครับ แต่ว่าดันเจอดีอูโซซะก่อน จิมมี่บอกว่า เอ้ยว่าไงเซมี่ ฉันเห็นแมตช์ห้าเศร้าของนายแล้ว นายทำได้ดีนะ เซมิเซนบอกว่าใช่เลย ฉันเกือบจะชนะแล้วอีกนิดเดียว แต่เจอูโซก็บอกว่า แต่นายแพ้ไงเซมิ แล้วนายกล้าดียังไงที่จะมาเคาะประตูนี้ เซมิเซนบอกว่า ก็เผื่อโรมันเลนเนี่ยจะอยากเจอฉัน หลังจากที่ฉันช่วยเขาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นายก็น่าจะเห็นนี่ โรมันเลนตะโกนออกมานะครับว่าให้เซมิเซนเนี่ยเข้าไปข้างในได้ เซมิเซนเข้าไปคุยกับโรมันเลนนะครับ เซมิเซนบอกว่า เป็นไงบ้าง ทุกอย่างโอเคไหม ฉันเนี่ยเจ็บกรามนิดหน่อยหลังจากสัปดาห์ที่แล้ว และโอเค ตามหลักเนี่ย สัปดาห์ที่แล้วฉันเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ โรมันเลนบอกว่า บางทีเนี่ยสิ่งแย่ๆก็เกิดขึ้นใช่ไหม แต่เราสามารถปรับปรุงตัวเราได้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันมีปัญหาและนายก็ช่วยฉันเอาไว้ ฉันประทับใจในตัวนายมาก มันคือสิ่งที่ครอบครัวทำให้กัน นายรู้ใช่ไหม เซมิเซนบอกว่าใช่เลย นั่นคือสิ่งที่ครอบครัวทำ นายจะให้ฉันช่วยอะไรก็แค่บอกมา โรมันเลนบอกว่าดีเลย ฉันอยากให้นายช่วยอะไรบางอย่าง ฉันอยากให้นายช่วยดึงความสนใจจากหมอนั่น ฉันอยากจะให้นายเนี่ยทำให้มันเสียสมาธิ เซมิเซนบอกว่าได้เลย นั่นไม่ยาก เพราะว่าฉันเนี่ยจะมีแมตช์กับดรูแมคอินไทร์อยู่แล้ว ฉันจะไปปั่นหัวมัน ฉันจะเต้นยั่วมัน และรอจังหวะจัดการมัน หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้ทำอะไรร่วมกันแบบเป็นกลุ่ม แบบ Bloodline อะไรแบบนั้น โรมันเลนบอกว่า นายไม่ต้องคิดอะไรพวกนั้น นี่คือช่วงเวลาของนาย ช่วงเวลาที่นายเนี่ยจะได้เป็นคู่เอก วันนี้ไม่ใช่เรื่องของพวกเรา แต่เป็นเรื่องของนาย เพราะฉะนั้นไปเตรียมตัวและทำมันให้ดี ตัดภาพมาคู่ สาม นะครับ ทัวร์นาเมนต์หาแชมป์แท็กทีมหญิง นาทาเลียซอนยาดีเวลเจอกับอาริยาแล้วก็ราคิลโรดิเกสนะครับ ตัวแมตช์โอเคด้วยความที่อาริยาไม่ออกมาปล้ำทุกคน อาริยาโผล่มาใส่ spot นิดนึงในช่วงแรกนะครับ แล้วก็ tag ออกไปแบบงงๆ ให้ราคิลโรดิเกสเนี่ยเข้ามาปล้ำเป็นหลัก สักพักหนึ่งครับอาริยาก็โดนมิชิโนกุไดเวอร์หายไปจากแมตช์ทั้งแมตช์ ราคิลโรดิเกสก็เลยต้องปล้ำคนเดียวนะฮะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆ ทั้งในแง่ของความเร็วพละกำลังนะครับ รวมทั้งฝ่ายของนาทาเลียแล้วก็ซอนยาดีเวลเองเนี่ย ก็แสดงความเป็นทีมได้ดี มีการใส่ combo มีการช่วยเหลือกันที่ดีนะครับ ถ้าคู่ของราคิลโรดิเกสเป็นคนอื่นที่ปล้ำได้จริงจังกว่านี้สักหน่อย ตัวแมตช์อาจจะดีกว่านี้มากๆนะครับ แถมเรื่องแปลกๆก็คืออาริยาที่เจ็บจนหายไปจากแมตช์เนี่ยโผล่มาดีใจแบบไร้รอยแผลเลยในตอนที่ชนะ ตอนจบนะฮะราคิลโรดิเกสใส่ Tejana Bomb เนี่ยกดนับสามเอาชนะไป ตัดภาพมาที่ New Day นะครับ New Day บอกว่า ปกติแล้วเนี่ยพวกเราจะออกมาเต้นออกมาโห่ร้อง แต่ครั้งนี้เนี่ยมันต่างออกไปนิดนึง Viking Raider กับเรามีปัญหากันมาหลายสัปดาห์ แต่พวกมันโหดร้ายเกินไป การต่อสู้ของพวกเราเนี่ยมันรุนแรงกว่าที่คิด ความจริงเราเห็น Viking Raider เผาของของเรา ทั้งแผ่นเสียง เสื้อยูนิคอร์นและมันเผาจิตใจของพวกเรา Viking Raider เปิดตัวออกมานะครับ Viking Raider บอกว่า นี่มันน่าสมเพชเรามอบการต่อสู้แบบนักรบให้กับพวกนาย แต่พวกนายกลับออกมาครวญครางแบบนี้ สิ่งที่พวกเราเกลียดที่สุดในชีวิตนี้ก็คือความอ่อนแอ อย่างที่พวกนายกำลังออกมาร้องงอแงเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆ และสิ่งที่พวกเราทำกับสัตว์ตัวเล็กๆ คือฝังมันลงไปในดิน Viking Raider จะกระทืบ New Day นะครับ แต่ว่า Xavier Woods ที่แกล้งเจ็บ ก็เอาไม้มาฟาด Viking Raider หนีไป ตัดภาพมาที่ Maximum Male Model นะครับกำลังถ่ายแบบแล้วได้ยินเสียงเพลง Hit Row ก็เลยเอาสเปรย์ไปพ่นด่าที่รถนะครับ Hit Row เข้ามาบอกว่าถ้าพวกนายเนี่ยมีปัญหามาเจอกับ Hit Row ในสัปดาห์หน้า แต่รถที่พวก Maximum Male Model ไปพ่นสีใส่ไม่ใช่รถของ Hit Row นะครับ แต่ว่าเป็นรถของ Street Profit แทน Street Profit เนี่ยเดินลงมาจากรถก่อนที่ Maximum Male Model จะวิ่งหนีไป ตัดภาพมาที่เซมิเซนกับดีอูโซนะครับดีอูโซบอกว่าอย่างที่เราคุยกันก่อนหน้านี้นี่คือโอกาสของนายเซมิ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายโดนกระทืบ สัปดาห์นี้จงออกไปแล้วโดนกระทืบอีกรอบหนึ่ง เซมิเซนบอกว่าเดี๋ยวนะทำไมนายถึงมาแช่งฉันวะ ฉันกำลังจะออกไปปล้ำนะ ความคิดในแง่ลบเนี่ยคือสิ่งที่ฉันบอกโรมันเรนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เจอูโซบอกว่าก็ใช่สิวะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนายไปคุยลับหลังฉัน นายคิดว่านั่นคือสิ่งที่ครอบครัวเขาทำกันเหรอทำหน้าที่ของนายไปเซมิทำหน้าที่ของนายไป ตัดภาพมาคู่สี่นะครับ ดรูว์แมคอินไทร์เจอกับเซมิเซน ตัวแมตช์ออกมาค่อนข้างโอเคครับ คือเน้นไปที่ความเจ้าเล่ห์ของเซมิเซนเป็นหลัก แต่ก็ถูกตอกกลับด้วยความเก่งกาจของดรูว์แมคอินไทร์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยสื่อออกมาได้ดีนะ ความเจ้าเล่ห์เจอความหนักหักดิบเข้าไป ก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ค่อนข้างเข้าท่านะครับ การอัดกันแต่ละดอกเนี่ยถือว่าทำได้ดี น่าสนใจแล้วก็หนักหน่วง จังหวะในตัวแมตช์เองก็โอเคครับ ไม่ได้ช้าไปตลอดทั้งแมตช์แล้วก็ไม่ได้เร็วจนเกินไปทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูดี มีจังหวะที่เราได้พัก แล้วก็ได้ลุ้นไปในเวลาเดียวกันนะครับ ตอนจบเนี่ยดรูว์แมคอินไทร์ใส่ Claymore กดนับ สาม เอาชนะไป หลังจบแมตช์เดอะบลัดไลน์ออกมากระทืบดรูว์แมคอินไทร์ สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับ เหตุการณ์แรก New Day กับ Viking Raider จะเจอกันในสัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่สองนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองครบรอบการเป็นแชมป์สองปีของโรมันเรน เหตุการณ์ที่สามนะครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการพูดคุยเรื่องการลงโทษของรอนด้าเราซี่ และเหตุการณ์ที่สี่นะครับ Hit Row จะเจอกับ Maximum Male Model ในสัปดาห์หน้า สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกครับริโคเช่เจอกับแฮปปี้คอร์บินริโคเช่สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สองครับแท็กทีมสี่เศร้าหาผู้เข้ารอบคู่ใหม่ชอตซี่ไซอาลีเจอกับทามินาเดนาบุ๊กเจอกับนิกกี้เอเอชแล้วก็ดูดอปเจอกับนาทาเลียแล้วก็สัญญาดีเวลนาทาเลียกับสัญญาดีเวลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่สามนะครับทัวร์นาเมนต์หาแชมป์แท็กทีมหญิงคู่ใหม่นาทาเลียสัญญาดีเวลเจอกับอาริยาแล้วก็ราคิลโรดิเกสอาริยากับราคิลโรดิเกสสามารถเอาชนะไปได้และคู่ที่สี่ครับดูไม่ไทยเจอเซมิเซนดูไม่ไทยสามารถเอาชนะไปได้ ตัวแมตช์ในสัปดาห์นี้นะครับถือว่าออกมาดีเลยสำหรับ SmackDown นะครับแม้กระทั่งคู่หญิง ในฝั่งของแท็กทีมสี่เศร้าเนี่ยคือดีกว่าที่คาดไว้มากๆ ตอนแรกนึกว่ามันจะแบบเละๆเทะๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าแมตช์เนี่ยมันมี spot เต็มไปหมด และถึงแม้มันจะเป็น spot นะฮะแต่ว่ามันก็มีอะไรให้ว้าวเกือบจะตลอดทั้งแมตช์ความเร็วของแมตช์ก็อยู่ในค่อนข้างที่ว่าเร็วมากๆทุกคนแทบจะไม่มีเวลาให้เราได้พักเลยนะครับคือเดี๋ยวมันว้าวเดี๋ยวมันว้าวเดี๋ยวมันว้าวตลอดซึ่งถือว่าทำได้ดีเลยนะก็เป็นการจัดแมตช์ที่ค่อนข้างฉลาดคือแบบว่าอ่ะไม่ได้เก่งทุกคนใช่ไหมงั้นให้แต่ละคนเนี่ยออกมาทำท่าที่ตัวเองถนัดก็พอนะครับอย่างทามิน่าเข้ามาใส่ superkick แล้วก็ใส่ Samoan Drop สองท่าจบนะครับแล้วพอมันมีแปดคนเนี่ยแต่ละคนเข้ามาใส่คนละท่าสองท่ามันก็กลายเป็นแมตช์ยาวๆได้แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ฉลาดแล้วก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยมันออกมาได้ดีจริงๆในตัวแมตช์นี้เองนะครับตอนจบเนี่ยมันดูแปลกๆนิดนึงเพราะว่าผมคิดว่านิกกี้น่าจะเจ็บนะครับคือนิกกี้เนี่ยตอนโดน suplex ออกมาข้างนอกเข่าพับย้อนศรมาเลยทุกคนเข่าพับผิดรูปไปเลยตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าจะต้องพักแบบจริงจังแบบเอ็นเข่าฉีกอะไรแบบนี้เลยนะครับแต่ช่วงที่นาทาเลียแล้วก็ ซอนยาดิเวลเนี่ยยืนให้สัมภาษณ์เราเห็นนิกกี้ยืนเถียงกับดูดอบอยู่ข้างหลังเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะสบายใจขึ้นเพราะว่าดูจากองศาแล้วเนี่ยตอนแรกผมนึกว่าจะเจ็บหนักมากซะอีกนะครับผมส่วนในด้านของฝั่งชายเนี่ยก็ถือว่าดีนะแต่ที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายเนี่ยในวันนี้ก็คงเป็นทางด้านของริโคเช่นะครับคือเจ้าตัวเก่งมากนะแต่ว่าประเด็นก็คือว่าท่าต่างๆของพี่แกมันค่อนข้างที่จะดูเบาบางไปมากๆทุกคนยิ่งพอมาเจอกับนักมวยปล้ำตัวใหญ่ๆเนี่ยมันมันแทบจะดูไม่มี damage เลยมันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าการกระโดดต่างๆของเจ้าตัวไม่ได้มีความหมายเท่าไหร่คือบางครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า Springboard Crossbody เนี่ยน่าจะมี damage มากกว่า Shooting Star Press ของ Ricochet นึกออกไหมซึ่งมันน่าเสียดายนะสำหรับคนที่เคลื่อนไหวได้ขนาดนี้เรารู้สึกว่า Ricochet สามารถลดความหวือหวาลงได้นิดหน่อยแต่ว่าเน้นกับการที่แบบกระโดดแล้วปะทะให้มันมากขึ้นอาจจะใช้ Frog Splash แล้วก็กระแทกลงมาแรงๆนะครับหรือว่าท่าเกี่ยวคอต่างๆให้มันมากขึ้นเรารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย Ricochet มันแค่ กระโดดมาแตะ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 แล้วคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าท่ามันแรงคนก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องเชียร์นึกออกไหมครับถ้าเกิดว่ากระโดดมา crossbody ตู้มเข้าให้คนก็จะแบบว้าวท่านี้แรงจังเลยน่าจะชนะได้นะแต่ว่าพอมันเป็น moonsault corkscrew แล้วลงมาแขนแตะกันนิดเดียวคนก็ก็ไม่รู้ว่าจะเชียร์อะไรนะครับผมอันนี้ผมถือว่าค่อนข้างน่าเสียดายในความสามารถนะครับที่ ที่สื่อออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับสัปดาห์นี้ดูไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าสัปดาห์หน้ามันก็ศึกใหญ่แล้วไงนะครับซึ่งเราก็เออโอเคมันก็รับได้แหละมันเป็นการแบบ เอ่อจุดชนวนให้ให้คู่ต่างๆ มีความดุเดือดขึ้นอะนะครับทั้ง Bloodline ที่ออกมายำดรู แมคอินไทร์กุนเทอร์กับเชมัสออกมาเผชิญหน้ากัน เป็นการสานต่อเรื่องราวให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็การหาผู้เข้ารอบคู่ใหม่ ซึ่งจะไปชิงกันในศึกใหญ่นะฮะก็ทำออกมาได้ดี ผมรู้สึกว่าราคิลโรดริเกสเนี่ยปล้ำได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะครับเราคิดว่าดูจาก match card แล้วเนี่ยพอจะเห็นได้ว่าคนที่โดนกดเนี่ยน่าจะเป็นอาริยานะครับน่าจะนอนให้กดแหละเราเรารู้สึกว่าเผลอๆเนี่ยราคิลโรดริเกสจะ turn heel ด้วย เพราะว่าเจ้าตัวตอนนี้เนี่ยดูไม่มีบทบาทนะครับสำหรับ SmackDown มีลีฟมอร์แกนที่ดูเป็น babyface จ๋าๆแต่ว่ามันยังไม่ได้ดูมีtop heel ที่ที่น่าสนใจสักเท่าไหร่ ไอ้รอนด้าเราซี่เนี่ยมันมันมันดูหลุดโลกไปหน่อยแล้ว มันดูอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ ส่วนเชนาเบสเลอร์เรารู้สึกว่ายังเป็น heel ที่ที่ไม่ได้ชัดเจนมากนักนะครับ ผมรู้สึกว่าอ่ะถ้าราคิลโรดิเกส turn heel ในศึกใหญ่กระทืบอาริยาซะก็จะได้มี heel ที่ชัดเจนออกมา หนึ่ง ตัวนะครับ เราก็รู้สึกว่าโอเค เจ้าตัวก็สามารถรับหน้าที่ heel ได้ดีเหมือนกันนะครับผม ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือ Maximum Male Model กับทางของ Hit Row จากสัปดาห์ที่แล้วออกแค่ออกมาขัดจังหวะการพูดกันเฉยๆนะครับ สัปดาห์นี้ก็มีการแบบท้าทายกันแล้ว เดี๋ยวจะเจอกันในสัปดาห์หน้านะ เราก็รู้สึกว่าดีนะครับ เพราะว่าถ้าจะให้ Hit Row ออกมาร้องเพลงทุกๆ สัปดาห์ เราก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับ spot ที่พวกเขาได้ มันควรที่จะเป็นอย่างอื่นมากกว่า แต่จะให้ Maximum Male Model ออกมาถ่ายรูปทุกสัปดาห์ก็ไม่ใช่เรื่องอีก เราก็รู้สึกว่าการเอาคู่นี้มาจับคู่กันเพื่อสู้กัน มันก็ทำให้ทั้งคู่เนี่ยมี spot ลงอย่างดีนะครับ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคไหนๆมันก็เป็น tag team แล้ว แล้วก็ดูเป็นกลุ่มแบบกลุ่มกลุ่ม สาม คนเหมือนกันอะชาย สอง หญิง หนึ่งนึกออกไหมถึงแม้ Maximum Male Model มันจะมี Max Dupri หรือว่า แอล เอ Knight อยู่ด้วยก็ตามนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่าก็โอเค ก็ไม่ได้แย่นะฮะก็อยากรู้เหมือนกันว่าทั้ง สอง ทีมเนี่ยมาเจอกันมันจะมีอะไรน่าสนใจขนาดไหน ก็ติดตามกันนะครับ เขาจะสู้กันในสัปดาห์หน้า เอาล่ะ ใน SmackDown ในสัปดาห์นี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เอาไว้อย่างสุภาพด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ